อ่ะแนะนำนิดนึงนะ
จะเป็นอาหารพื้นเมืองของจังหวัดตรังเลยค่ะ
จ้ะ เป็นอาหารพื้นเมืองเลย
จะมีใช่ค่ะ
จ้ะ
คือจะมีอาหารของชาวไทยเชื้อสายจีนนะคะปกติจะเป็นหมูเนื้อหมูสามชั้นแล้วก็เผือกค่ะแต่ตัวนี้เราเป็นสูตรประยุกต์ใช้หมูเนื้อแดงหั่นเต๋าแล้วก็เผือกหั่นเต๋าแต่มาประยุกต์ทานกับขนมปังจะเน้นหวานเป็นหลักอะค่ะเพื่อจะกินกับขนมปังลงตัว
โอเค จ้ะ อื ม จ้ะ
ยังไงฝากด้วยนะคะ
จ้ะ แล้วอันนี้
สังขยาไข่โบราณค่ะ
เป็นสังขยานะจ๊ะทุกคน
ตัวนี้กวนเองไม่ผสมแป้งไม่แต่งกลิ่นรสชาติจะออกหวานน้อยนิดนึงนะคะ
หวานน้อย
เหมาะสำหรับคนที่ไม่ชอบทานหวานหรือถ้าเกิดยังไงคือ
จ้ะ โอเค
สามารถเป็นสูตรโบราณ
เป็นสูตรโบราณหอมโบราณหวานน้อยขนมปังก็ทำเองด้วยเหรอขนมปังก็ทำเองด้วยดูสิหน้าตานี่นี่นี่ทุกคน
เป็นสโลแกน
เรามัวแต่สั่งแล้วก็ไม่ได้ดูหน้าร้านเลยทุกคนไส้เกาหยุกนะ เกาหยุกเกาหยุกนี่ก็คือประยุกต์
เป็นสูตรประยุกต์จริงๆ
เป็นสูตรประยุกต์ นะฮะมีม่งมีเมี่ยงมีน้ำพร้อมเลยทุกคน นะครับโอเค นะบรรยากาศอีกรอบหนึ่งทางนี้ไปสระกระพังสุรินทร์นะแล้วก็ทางซ้ายนี่ก็เป็นโรงแรมณทับเที่ยงโรงแรมน่ารักมากเป็นแนวบูติกนะทุกคนนะบรรยากาศแบบโอโซนสุดฤทธิ์เลยนะโอโซนิกนะฮะนี่จ้ะ นะ เผื่อใครมาเที่ยวตรังแล้วก็ เปลี่ยนบรรยากาศจากในเมืองโรงแรมใหญ่ๆตึกสูงๆแต่ว่าโรงแรมณทับเที่ยงจะเป็นแนวแบบรีสอร์ทบูติก5ชั้น 4-5 ชั้นนะฮะเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมอ๋อตรงนี้เป็นแหล่งโบราณสถานด้วยทุกคน Ancient Remain อาจจะเป็นซากปรักหักพัง Remain ประมาณว่าเป็นซากปรักหักพังโบราณสถานอย่างเงี้ยนะฮะภูเขาหลักจันทร์ภูเขาชุมทอง ทางนี้ไป สระกระพังสุรินทร์นะฮะไปห้วยยอดนะฮะอำเภอห้วยยอดจังหวัดตรัง นะฮะทุกคนโอเคเดี๋ยวเราไปรับขนมกันนะฮะสั่งไว้นานแล้วเดี๋ยวจะไปทานแล้วก็เดี๋ยวจะแวะไปกินเย็นตาโฟนะฮะด้วยอยากจะทานเผื่อทุกคนนะครับเดี๋ยวจะทยอยลงคลิปเพราะว่าเมมเต็มจ้ะต้องลบเมมสุดฤทธิ์สุดเดชนะฮะทยอยลง นะฮะไปฝากทุกคนนะทุกคนขอบคุณครับ